Desert X in ลาววันนี้ กินอะไรเอ่ย เดี๋ยวคุณไปนะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเที่ยวกับ Kook on Tour พี่กุ๊กเดิมเรานะฮะเจ้าของไม่ค่อยดัง วันนี้อาจจะแปลกตาเพราะว่าผมไม่ได้มากับเจ้าทุเรียนนะครับ วันนี้ผมมาจากนี่เจ้าเฉาก๊วยนะครับ เป็นรถของเพื่อนโจ้แบ่งปันให้ใช้นะครับ ต้องขอบคุณโจ้ด้วยครับ ในสำหรับเป็นรถในฝันของผมเมื่อก่อนเลยทำไมผมถึงใช้รุ่นนี้หรือว่าโฉมนี้ ผมว่ารุ่นนี้มันเอกลักษณ์ของมันเนี่ยได้นะ มันหน้าตามันจะโบราณก็ใช่ จะรุ่นใหม่ก็ใช่อะไรเงี้ย จะไม่เหมือนอ่าหนึ่งสองห้า GSA อันนั้นคือใหม่เลยนะครับ feeling ผมว่าดีนะ ผมเคยได้สัมผัสเขาอยู่ในช่วงหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการมาลุยลาวถ้าเทียบกับเจ้าทุเรียน มันดีกันคนละแบบ
Feeling เป็นไงครับไก
อันนี้ต้องบอกว่าเขาเทพจริงๆสำหรับ
ในในโค้งเป็นไงครับ ในโค้งในเขา
ในโค้งผมเมื่อก่อนนี้ขับไม่เก่งเลย
อ่า
ในเรื่องของการเข้าโค้งผมแหยงมากๆนะครับ พอมาขี่เจ้าตัวเนี้ย ผมสามารถที่จะเกาะกลุ่มกับเพื่อนๆไปได้ต้องบอกว่าเขาขี่ง่าย
อืม
เป็นรถที่น้ำหนักเท่ากันกับเจ้าทุเรียนเลยนะครับ เท่ากันกับ Super Ténéré ความหนักแต่ว่า feeling ในการขี่คนละอย่างกัน
อืม
อันนี้รู้สึกเบากว่าคล่องตัวกว่า แล้วก็ควบคุมได้ง่ายกว่า
แล้วในทาง enduro เป็นไงครับพี่
Enduro ผมก็ไปชัยสมบูรณ์มา
อ่า เป็นไงครับ
แล้วก็มาที่เมืองนากายแล้วก็ขึ้นไปหนองแฮดต้องบอกเลยว่าขี่ง่าย
ขี่ง่าย
ด้วยความที่มันมัน control เรายืนขี่หรือว่ายืนรูดเนี่ย ผมว่าได้นะ
อืม
ใช้ได้เลย ผมเลือกระบบนี้เพราะว่าเป็นรถเพลาเหมือนกัน ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องโซ่
อ่า
เจ้าทุเรียนก็เป็นเพลาอันนี้ก็เป็นเพลาซีซีเท่ากันพันสองเท่ากัน
ใช่ใช่
แต่ว่า feeling ในการขี่ อันนี้รถเทพจริงมาก
รถปีอะไรนะพี่รถตัวนี้รถปีอะไรครับ
ตัวนี้ปี 2012 ตัว oil cooler นะ
ตัว
ครับ
oil cooler นะพี่อ๋อ
ฮะ ต้องถือว่าดีมากๆเลยผม
ข้อเสียพี่ข้อเสียเป็นไงบ้าง
ไม่มีเลยฮะข้อเสียคือผมน้ำมันแค่นั้นเอง
ข้อเสียโอ้โห
ผมไม่มีเงินเติมน้ำมัน
ฮะ มีเงินเติมน้ำมัน ข้อเสียไม่มีเงินเติมน้ำมันโอเค
ไม่มีไม่มีข้อเสียยังไม่มีนะครับ
เออ
ถือว่าเป็นรถที่
เหมาะไหมพี่ในลาว
ดี
นะพี่พูดว่าในลาวนี้
ผมว่าบางคนเขาอาจจะแบบมีข้อโต้แย้งบอกว่าเฮ้ยรถราคานั้นเอาไปลุยไม่เสียดายของหรอกแต่ผมคิดต่างนะ
อืม
ผมว่ารถดีๆอย่างเงี้ย เราต้องมามาใช้งานอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับ
ให้มันรู้ว่าสมรรถนะที่เขาโฆษณาไว้ตามศูนย์ที่เขาเคลมไว้อะ
อืม
มันเป็นยังไง แล้วเรามาลองเองผมว่าเออมันก็ดีกับเรา ดีกว่าเราจะเอารถที่สมรรถนะไม่เต็มร้อยแล้วมาขี่ในถนนที่มันยาก ความยากเพิ่มเข้ามาแน่นอนครับ นี้ผมใช้จริงแล้วก็
เออ
เนี่ยผมเอ่อได้ขี่ Super Ténéré ซึ่งมีความหนักแล้วก็ระบบไฟฟ้าน้อย พอมาเจอตัวเนี้ยผมว่าโอ้โหสบายเลยขี่ง่ายดีด้วยแล้วก็อาจจะค่า
อืม
maintenance แพง อันนี้ก็ต้องทำใจสำหรับคนที่จะมาเล่นค่ายใบพัดสีฟ้านะ
เออ
แต่ว่าพอได้มาผมก็พลอยหล่อไปด้วยเนาะ <laughs> ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนโจ้เดิมคันนี้เป็นของโจ้นะ โจ้ก็แบ่งให้เนี่ยฮะโจ้เจ้าของ DZX คันนี้แหละ
นี่ครับเจ้าชายเขาเคาะ เจ้าชายเขาเคาะ เอ้ย
แล้วก็เขาให้ผมลอง DZX ด้วย ผมก็ต้องบอกว่า ผมชอบนะ DZX แต่ว่าผมเคยขี่รถใหญ่ ๆ มาแล้ว ผมรู้สึกว่ามันมันเบา
อืม
อืม ผมก็เลยรู้สึกว่าผมชอบอันนี้มากกว่า มันได้ feeling ได้ความหนักมากมากกว่า ก็ถือว่าดีครับวันนี้สามารถที่จะตามเพื่อนๆได้ทัน
อ๋อ
ครูเล็กกับโจ้เทพพี่กุ๊กอย่างนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ เข่าชิดพื้นกันทุกคน
สุดยอด
พี่กุ๊กนี่เอามือแบบเลียดไปกับพื้นเลยนะครับ สุดยอด ไม่ต้องห่วงนะครับพี่กุ๊กเรา
อืม
โอเคครับสำหรับทริปนี้ก็ต้องบอกว่ารถคู่ใจกันใหม่ของผมสุดยอดจริงครับ
นั่นก็คือ
ฝากติดตามการเดินทางของปิ๊กสองแชร์กับ Kook on Tour แล้วก็เพื่อนๆทัวร์ไปมั่ว แล้วก็ครูเล็กด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะพากันมาเที่ยวเรื่อยๆ ในลาวยังมีที่เที่ยวอีกเยอะมากที่เราจะต้องไป
อืม อ่าช่วงที่เรามานี่เดือนไหนนะพี่ตอนนี้เรา
ตอนนี้อ่าเดือนหนึ่งมกราอากาศหนาวมากผมไปหนองแฮดเมื่อวานเนี้ยหนึ่งองศา
หนึ่งองศาตามตัว
หนึ่งองศาจริงๆครับ ผมเนี่ยเป็นเด็กม้งเลยครับตอนนี้ผมหน้าแดงแก้มแตกหมดแล้วครับคนอื่นไม่เป็นมีผมคนเดียวนะครับที่แบบโอ้โหต้องบอกว่า
กลายเป็นเด็กมง เออ
โอ้ยหนาวจริง ตอนนี้ก็หนาวนะที่นากายน่าจะประมาณ
สี่ห้า
กว่าองศา
อ่า
อืมสิบสิบสิบสององศามันหนาวลมเย็นๆอย่างนี้ต้องบอกว่าโอ้โหสุดยอดครับ เดี๋ยวไปดูรถคู่ใจของพี่ Kook on Tour กันไปครับเด็กนี่ท่านชายเขาเคาะเป็นไงครับรถใหม่ หลังจากที่ได้ปรับตัวที่เมืองไทยมาได้สักระยะหนึ่งแล้วเป็นไงครับ
ใหม่ครับ ใหม่ว่าจะดีครับ
รถใหม่สนาดี
ของใหม่ๆมันดี
ข้อดีมันเป็นไงครับ ข้อดีเมื่อเทียบกับหลาย ๆ คันที่ขับมาไม่ว่าจะเป็น GSA ไม่ว่าจะเป็น 990 ไม่ว่าจะเป็นรถวิบากที่โจ้ขับมาเป็นไง
เขียวเขาขับท่องเที่ยวทั่วไปแบบนี้มันก็ถือว่าเบา
เบา
อัตราเร่งดี
หนักดีน้ำหนักเบาเนาะ
อืม
ดีเบาครับตอน
ควบคุมง่าย
ครับ ตอนแรกเบากว่านี้อีก ตอนที่ยังไม่ใส่ปี๊บอะ
เบากว่าอีก อ๋อ
เบาเบาจริงครับ
รถเปล่ากับมีปี๊บระวังหมด
ครับ
รถเปล่ากับมีปี๊บเนี่ยตัวไหนขับดีกว่ากัน
ขับเดินทางมีปี๊บดีกว่าครับ
อ๋อ ถ้าเดินทางนี้ต้องใส่ปี๊บเนาะ
ครับมีน้ำหนักกดท้ายมีอะไรเงี้ย มันจะรู้สึกว่าขี่แล้วแน่นกว่า
นิ่งกว่า แน่นกว่า อ๋อ ระบบต่างๆที่เขาให้มาเป็นไงครับ ระบบต่างๆที่เขาให้มา มีกี่โหมดครับของโจเนี่ย
น่าจะหกมั้งครับแต่ผมใช้แค่สอง
หกโหมด ใช้ไปแค่สอง
ใช้แค่สอง
เหลือเหลือ
ครับ
โอ้โห ทางดินทางทรายเป็นไงครับ ขับแล้ว
ทางดิน
ทางอย่างนี้ ก้อนกรวดอย่างนี้
สักผมว่าถ้าประมาณนี้ผมขับสักเกียร์สี่กำลังดี
เกียร์สี่ถ้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองมันโดดไปเนาะ
เกียร์สามมันอาจจะอ่าอาจจะนี่หน่อย
ว่าเอาอยู่ ขึ้นเขาลงเขาเป็นไงครับโจ
สบายครับอัตราเร่งนี่หายห่วงเลยรุ่นนี้
ดี
อืม
รอบต้นมาดี กลาง
กลางก็ถือว่าดีอยู่
ปลายปลาย
ปลายอาจจะปลายถามว่ามันไม่ได้ตื้อนะครับ แต่แค่ว่ารู้สึกว่า
อ๋อ
ว่าเขาให้สเตอร์มาใหญ่จริงรถจริง นี่ผมดูในรีวิวต่างประเทศแล้ว top speed สองร้อยเกือบสามสิบอะ
โอ้
เดิมเดิมเนี่ย
อ่าฮะ
เต็มเลยแล้วการบริโภคน้ำมันเป็นไงพี่การบริโภคน้
ประมาณ
สิบกิโลลิตรเมื่อก่อนนี่เห็นโจ้พูดในเรื่องของท่อแล้วทีนี้ไปไปทำท่อมาใหม่แล้วเป็นไงครับอัตราเร่งดีไหม
ดีขึ้นแน่นอนครับ
ดีขึ้นแน่นอน
ใช่ครับ
อ๋อเมื่อก่อนมันอัดอั้นเนาะ
ใช่ครับอ่ะ
ท่อมันไม่ดุดัน ของโจ้นี่เขาไม่ได้เปลี่ยนท่อนะไปผ่าท่อ
อ่ะแค่ปลายแค่
ำอืม
อ๋อแก้ตรงปลายท่อนิดนึงแล้วเสียงก็เปลี่ยนด้วยเหมือนกับเอ่อ
ปลายพอ
ท่อเดิมท่อเดิม
ใส่ท่อสูตรท่อแต่งสำนักดีๆเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห
ปลายมันเล็กครับ
อืม
ขยายปลาย
พอขยายไปแล้วนี่มาดีรอบมาจัดมากเลย
ครับ
โอ้โห นี่เป็นม้าคู่ใจของโจ้นะฮะ ที่เอามาลุยลาวด้วยกันในคลิปนี้ Desert X ใหม่ล่าสุดจากค่าย Ducati นะครับ Ducati นี่ทำตลาดดีนะ ผมว่าตัวนี้ได้รับการตอบสนองที่ดีมากๆ นี่เป็นคันแรกของภาคเหนือ แล้วก็เป็นคันแรกที่ข้ามมาเที่ยวลาว ต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆกับกับคันนี้
ราคาเท่าไหร่นะพี่ ราคา
หกสามเก้า
หกสามเก้ายังไม่รวมปี๊บ
ครับไม่รวมของแต่งครับ
ครับ ถ้ารวมของแต่งของศูนย์เข้าไปก็เหยียบเจ็ดเจ็ดแสน
แต่ง แต่งแต่งกว่าครับ
ครับของแต่งก็แสนกว่าบาทนะครับ
แต่งอะไรไปบ้างครับพี่แต่งไปเลย
มีไฟขวาขาแท้ขาแทนขาไฟหน้า
โอเค
นี่ก็ แต่งเล็กน้อยประมาณนี้ครับ
สุดยอด
อื่นก็ไม่มีอะไรเยอะนอกจากของจำเป็น
ครับข้อเสียข้อเสียบ้าง เอาแบบข้อดีข้อเสียเป็นไงครับ
ข้อเสียคือรู้เรื่องเรื่องลมเนี่ยครับ
ชิวนะ มีชิวอย่างเดียวที่มีปัญหา ชิวเล็กไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครเป็นคนที่ร้อนก็โอเค
ครับ
ถ้าที่ร้อนไม่ขับเร็ว
ครับตอนนี้เหลือ
อ๋อ
ครับ
เก็บอยู่เอาหมดโอเคครับชิวแค่นี้นะฮะ
แบบ free run ยาวๆถ้าตามเจสเหนื่อยเพราะว่า
อืม ถ้าเดินทางไกล เหนื่อยหน่อย ถามเรื่องของสมรรถนะเรียบร้อยแล้ว ลืมเรื่องของยางนะครับ ยางตัวนี้ STR Scorpion เป็นไงครับ
เป็นไงครับได้ครับ
การใช้งานเป็นไง
ทางดินลูกลัง
เอาอยู่
ครับ
ทางดำนะครับพี่
ทางดำก็พอตามพวกพันสองเขาได้นะ
อย่าว่าตามเพอะ
โอ้โห ผมว่าไม่ใช่ตามนะน้ำหน้าเลยครับ ยางตัวนี้ผมว่าดีเลยนะ ผมใช้อยู่กับเจ้าทุเรียนนะครับ ไปลุยลาวใต้กับพี่กุ๊กก็
ทุเรียนไปไหนแล้ว
ทุเรียนเอ่อมีคนเอาไปแล้วครับเขาบอกว่าขอเอารถในตำนานไปขี่หน่อย
โอเค เออ
เสียดายเรามาขี่ในอากาศหนาวเป็นไงโจ้
ด้วย
โอเคนะ
เจอ
ถ้าไม่ไม่ต่ำสิบองศาถ้าสิบองศานะพอได้อยู่แปดเก้า
เราที่เจอต่ำสุดเท่าไหร่ที่ขับ
ประมาณ
สาม
ประมาณสามสี่
สามสี่องศา
สามสี่
ต้องมีฮิตกิฟให้นะ
ปวดเลย ช่วงช่วงนี้ผมว่ายังติดอยู่ครับติด
อืม อ๋ออ๋อ
จริงเขามีรองรับนะครับปุ่มนี้
อ๋อฮิตกิฟเนาะ
ใช่ครับสายรองรับแล้ว
ที่โรงงานไม่มีมาให้
ไหนครับพี่ปุ่มไหนครับพี่
ไม่มี
อ๋อ ตรงนี้ยังอ๋อ เป็นสัญลักษณ์คิดคลิปอยู่ โอเค
สายเสยรอแล้ว
เออ
แต่ไม่มีแส้ใดแล้ว
ขดลวดเนาะไม่มีขดลวดความร้อน
ต้องยกปอกออกเสียทั้งชุดหมื่นกว่าบาทสบายใจเลยครับ
ครับใครที่จะไปลุยเมืองหนาวนะครับ เป็นรถที่ลุยได้ลูดได้ทางดำได้ทางขรุขระได้ต้องบอกเลย
ครับ
อืม
ว่าเป็นรถที่น่าขี่มากๆ
ครับ
ตอนนี้เรื่องปัญหาของเครื่องยังไม่มีเพราะว่าเป็นรถใหม่จากศูนย์เลย เราก็เลยยังไม่รู้ว่าปัญหามันจะเป็นยังไง
ความร้อน
แต่ว่าการขับขี่ในการออกทริปที่เรากับเส้นทางที่ต้องบอกว่าทั้งทางลูกโหดแล้วก็มีทั้งทางดีโค้งรับโค้งสวยอย่างที่เรามาเมื่อกี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า
ครับ
Desert X เหมาะสำหรับมือใหม่และก็มือเก่า
ครับ
แต่ว่าใหม่ใหม่จ๋าเนี่ยผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะโจเนาะ
ไม่จ๋าเขาจะบอกว่าแรงไปแต่มือเก่าผมว่ากำลังสนุกนะ
อืมใช่ครับใหม่จ๋าเนี่ยจะ
มือตึงมือตึงสำหรับมือตึง
ครับเพราะว่าแรง torque มันเร็วมากต้องบอกเลยว่าโอ้วินาทีนี้ไม่มีใครหล่อเกิน เอ่อเพื่อนโจ้แล้วก็ Desert X แล้วนะครับ
หน้าจอบอกอะไรอีกพี่ไอ DTT นี่คืออะไร
เครื่องยนต์แล้วก็ มี control ทาง
ไหนครับ
เออ
เดี๋ยวนะตัวนี้มันเป็น
สายไปแล้วก็
อ๋อ
ไม่มีอะไรครับ มันเป็นเป็นโหมดตัว
ไม่มี
น็อต
นี้เป็นโหมด
อ๋อ เป็นบอกโหมดอย่างเดียว
นะฮะ
แล้วก็เป็นตัวนี้
ปรับโหมด
ก็ไม่เกรงใจใครเหมือนกันทำไมผมเป็นผู้ชายตัวเดิม
จะเป็น ปึ๊บตัวนี้ก็จะเป็นพวก
ชอบ
ตัวล่างนะครับ ตัวล่างล่างนะครับ
อ่า
เห็นเนาะปึ๊บเป็นไมล์รวมตัวนี้สี่พันละทีแรกมาสองพันกว่า
อ่า อือฮึ
อันนี้น้ำมันในถังวิ่งอีกสามร้อยห้าสิบปกติถังนึงวิ่งได้ประมาณสามร้อยกว่าครับ
อ๋อ
ไม่เกินสามแปดประมาณนี้ครับ
โอเค กี่ลิตร โอเค ตอนนี้ temp บอก temp บอกอะไร โอเค
นี่ trip trip อันนี้ อันนี้กี่กิโลลิตร
อ่าฮะ
วิ่งมาเมื่อกี้ยี่สิบสองโลลิตรแต่เฉลี่ยเราใช้งานทั่วไปประมาณยี่สิบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แต่เมื่อกี้เราขับไม่เร็วได้ยี่สิบสอง
โอเค
ถือว่าถือว่าใน rate
ประหยัด
ประหยัดอยู่นะใช้ได้เนาะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวบนมีตัวบนอีกนิดนึง
ประมาณ
บนตัวนี้นะครับ มี setting mode นะ
อ่า
เห็นไหมเอ setting setting เมนู
ที่โหมด อ่า
เรากดแช่ตรงนี้ปึ๊บ
ปึ๊บ
ตัวนี้
คม
อันนี้มันเป็นแลบสำหรับเราแบบวิ่งวิ่งทริปจะต้องต้องการใช้เวลา
คมไหม อ่า
ก่อน
ที
ทุเรียนมันก็มีข้อดี
่
จับเวลาโอเคนาฬิกาจับเวลาปึ๊บ
จับเวลาครับปึ๊บ หยุดได้
จากฮาร์ดหน่อย
อืม
มันก็เอาอยู่
หยุดได้
อันนี้ก็ประเภทที่ต้องไปเปลี่ยนเขาเยอะ
อ่าฮะ
สำหรับ
แต่ก็ได้
วิ่งแข่ง
โอเค อะไรอีก
แข่งเราทำ
เอ่อ
ประมาณนี้นะ
ใหม่ด้วย
setting อะไรก็ปกติ
ปกติมันมีข้างในมันมีเล่นหลายอย่างครับ
โอเค
กลับมาใช้อันนี้อาจจะ cruise control
cruise cruise control ก็มีด้วย
นี้ครับ
เอ้ยเออ
ร้อนนะครับ
ยังไงกด cruise control อะไรขึ้นว่าไง
นี่ครับเห็นไหมครับ สีเขียวขึ้นมาแล้ว
อ่าพูด
ถ้าเราปิดปุ๊บสีเขียวหายใช่ไหมครับ cruise
อ่า
ขึ้นมาปิดแล้วก็บวกเอา
อืม ก็
แล้วก็บวกความเร็วเอาแต่ไม่เสร็จตอนสตาร์ทแบบแน่ใจ
โอเค ประมาณนี้นะพี่
ครับ
ยอด Desert X in ลาว
เรื่องเป็น
แกะหน้านะ
สวัสดีครับ ผมน้องใหม่ Kook on Tour
โอ้โหน้องใหม่
มาพร้อมกับ ปิ๊ก
ปิงปองแชร์
ปิ๊งปองแชร์และพี่โก้
นะครับ
มากับ Desert X R พลพันสอง GS และ GS แปดร้อยบอกได้คำเดียวว่าซีน้อย
แต่เอาอยู่
แต่อยากให้ตามบนเขานะครับเอ๊
นี่ ทางของเขาจริง ๆ
ใช่ใช่
เป็นไงครับ รถคู่ใจของพี่กุ๊กมาหลายปีเลยคันเนี้ย
ผมชอบมันคันนี้มานานแล้ว
เพราะอะไรครับ
เพราะหนึ่งมันไปได้ทุกทาง
อื
ทางตะทางตามผมก็ตามเขาทัน
ม อือฮึ
ทางเอนดูโรผมก็สามารถลุยได้อ่า
อืม
แล้วก็ประหยัดน้ำมัน
เป็น
ผมว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันคันนึงเลย
อือฮึอือฮึ
ขี่ดีไปได้ทุกที่
สุดยอดเลย
ข้อเสียแล้วจะเป็นช่วงเรื่องโช้คมันปรับไม่ได้เลย
อืม
อ่า โช้คมันเราไม่สามารถปรับ
อ้าวรุ่นนี้ไม่มีระบบไฟฟ้า
เราไม่สามารถปรับอะไรได้เลย
อ๋อ
เขาเซ็ตมาตามโรงงานเลย
ครับ
ตัวนี้
อัปเกรดนิดนึงนะใส่ของโปรเทค
อ่าใช่ แต่ถ้าถ้าอัปเกรดเป็นไส้ของ
อือฮึ
Touratech อ่ะจะดีมากเลย
อ่าจบเลยนะอืมใช่
อ๋อโช้คหลังใช่ไหมครับ
แต่ว่าแต่ก็ราคาก็เอาเรื่อง
ทั้งหน้าหลัง หน้าหลังเลยครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แต่เราก็ไม่ได้ลุยมาก
เป็นไงพี่หลังจากที่เอาคันนี้ไปลุยลาว
ในลาว ในลาวนี่ผมว่าเหมาะกับมันเลย
อ๋อเหรอ
เหมาะกับมันเลย แต่ถ้าถ้ามันมีตัวถ้ามันมีแค่ตัวเปล่านะ
อือฮะ
มันจะเป็นรถที่พลิ้วมาก
อืม
อืม
ที่ผมลองลองถอดแล้วมันจะเป็นรถที่พลิ้ว
อืม อือฮึอือฮึ
ดีมากเลย
แล้วที่สำคัญสาวลาวกรี๊ดกร๊าดมาก
ใช่ครับ
เพราะว่า
ไปไหนใครก็ขอถ่ายรูป
แต่ว่า อ่าเรื่องล้มผมต้องไปกันเรื่องก่อน
ทั้งเจ้าของ
ล้มคันนี้ล้มไม่อ่า บอกว่านับไม่ถ้วน แต่ว่า BMW ทำมาล้มและไปต่อได้
อืม
ใช่ไหมอย่างที่เราไปที่เซบกไลน์ถ้าเป็นคันอื่นล้มอะผมว่าน่าจะแฮนด์เทิร์นอะไร
เรียบร้อย ใช่พับแน่นอนครับ
พับไปหมดเลยแต่นี่
แฮนด์บิดเบี้ยวแน่นอน อันนี้สามารถที่จะดัดกลับมาใช้ใหม่ได้
ล้มใช่ล้มแล้วไปต่อได้
อือฮึอาจจะด้วยปี๊บด้วย
เนี่ย คลิปอะใครมาลาวผมว่าให้ใส่เถอะ มันเป็นการล้มที่ดีมากเลย
อืม อือฮึ
คุณล้มไปคนเดียวเงี้ย มันมายกขึ้นง่ายเลย
อืม
อืม
ใช่ครับมันช่วยเราทำให้ยกรถได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็
แล้วก็ save ความบาดเจ็บเราด้วยนะ
มาเมืองหนาวลาวมาช่วงนี้คือบอกว่าหนาวมาก แต่มันมี
ฮีทกิฟ
heat grip มาให้ ซึ่งมัน
โอ้โห
เป็นฟังก์ชันที่แบบสวรรค์ของผมมาก
สวรรค์มากๆอืม
ขับไปแปดองศาเจ็ดองศานี่คือผมสบายเลย แล้วได้ชุดแบบนี้ด้วย ปิดรูดซิปหมดผมอุ่นอยู่คนเดียวผมบอกแค่นี้เลยว่า
โอ้โห
ผมขับไปผมสบายอยู่คนเดียว
สุดยอดเลยฮะ กับรถคู่ใจมา
อ่า ใช่รู้ใจ
มี plan ที่จะเปลี่ยนคันใหม่ไหมครับพี่กุ๊ก
อ่า ดูดูเงินก่อนครับ
ดูเงินก่อน
ดูเจ้าชายเขาคอเขาจะ
อ่าอ๋อ
เบื่อ Desert X วันไหนผมก็คงจะสอย Desert X
อ๋อจะย้ายค่ายมาเล่น
คันนี้ครับไม่มีตังค์
อ๋อพี่
ขี่แค่นี้ไปก่อน
โอ้โห แต่จริงๆต้องบอกว่ารถคู่ใจคันนี้พี่กุ๊กเนี่ยใช้คุ้มจริงๆนะฮะ
ใช่
แล้วก็ที่แน่ๆเนี่ยปี๊บเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ เพราะว่าพ่วงเอาสาวลาวกันกลับบ้านเป็นว่าเล่นเลย
เออ
นะหล่อจริงๆนะครับ
คันนี้ที่แต่งเพิ่มไปก็มี crash bar กับไฟหน้าเปลี่ยนอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นชิวแต่งโอ้ตัดลมดีมากเลย
แล้วตัดลมดีใช่ไหมครับพี่
ดูลมโอ้โหแบบลมไม่เข้าตัวเลย
อ่า
แล้วก็เป็นกระจก
กระจก
ล้มเนี่ย ถ้า
พับได้
ล้มอ่ะ ผมจะหักไปแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเป็นกระจกของตัวเองดีมากผมว่าให้ไทยเมียให้ใส่ตัวนี้
ให้อืมฮึ
ให้
ดีกว่า
อืมฮึ
ทดให้ผมไปทดลองใช้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับจัดไป
<laughs>
ประมาณนี้แล้วก็เบาะบอกผมบอกเลยคามาลาวให้เปลี่ยนเป็นของทูรเทคเลยมันสบายกว่าของตัวเดิมเยอะมาก
สุดยอด อ่า เบาะเดิมมันจะสูงอะครับพี่
เบาะเบาะเดิมต่ำอันนี้เพิ่มใช่อันนี้เบาะ
ตามตามกว่านี้อีกอ๋อ
เลยสูงขึ้นแล้วก็มันนั่งสบายกว่าเดิม ไม่ปวดหลัง
อื
ผมลองมาแล้วไม่ปวดหลังเลย
ม ของเขาดีจริงๆทัวร์เทค
ใช่ครับ อืม
อือฮึอันนี้เราไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์นะเนาะเราไม่มีส่วนได้เสียแต่เราก็อยากได้เสียเหมือนกันเนาะ
เรา ใช่ ใช่ทางเนี้ยรูดรูดมันมากรูดทางฝุ่นรูดทาง enduro เนี่ยบอกเลยว่าเป็นทางของเขาจริงๆร้อยยี่สิบเอ็ด
โอ้สุดยอดตาม desert X ได้สบาย
ตามได้สบายเลยครับ
ตอนขึ้นเขาลงเขาก็
ใช่ครับที่ตัว
ดมฝุ่นกันสบายเลย
ลมฝุ่นกันมันมากเลย
อ่าสุดยอดต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ดีมาก
ผมอยากบอกคำนึงครับ เมืองลาวแห่ให้อ้ายเสน่หา
ๆสุดยอด
วู้อืม โอ้ นี่คือวังน้ำเขียวนะหัวหน้า